สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเค้าคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ General Reading นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ เราจะใช้สำรับนี้กันนะคะ Queen of Wands นะคะ The Hermit นะคะ The Empress นะคะ แปดไม้นะคะ The High Priestess นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มี passion นะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ ดูดีในสายตาเขานะคะ ทำงานเก่งด้วยนะคะ คุณมีความร่าเริงสดใสนะคะ เขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาแอบมองคุณด้วยความชื่นชมนะคะ The Empress นะคะ คุณมีความสมบูรณ์ในตัวของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีความสมบูรณ์พร้อมนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ใช่อ้วนนะคะ แต่คุณเป็นคนที่คุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้านนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในหัวใจเขาด้วยนะคะ เป็นคนที่เขาคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ The Empress นะคะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ แปดไม้นะคะ เขาอยากจะมุ่งหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ The High Priestess นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ ดูลึกลับซับซ้อนในสายตาเขานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่สามารถดูดวงได้ด้วยนะคะ อาจจะสัมผัสทางด้านความรู้สึกของเขาได้นะคะ บางคนอาจจะมีการฝันถึงกันนะคะ รู้สึกถึงกันได้นะคะ เรามาฟังใจเขานะคะ สักครู่นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่หยุดนิ่งกันไปนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันนะคะ วันที่ฉันป่วยนะคะ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ เพื่อนไม่ทิ้งกันนะคะ คุณและเขาอาจจะรู้จักกันในหมู่เพื่อนฝูงหรือเปล่าคะ อาจจะเป็นเพื่อนในสมัยประถมมัธยมได้นะคะ หรือว่าผู้ร่วมงานได้นะคะ หรือว่าเพื่อนของเพื่อนได้นะคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะทำตัวเป็น The Emperor นะคะ เขาอาจจะดูนิ่งเฉยใส่คุณ ดูเย็นชาใส่คุณนะคะ แต่ว่าในใจเขานะคะ รู้สึกเหน็บหนาวนะคะ เรื่องระหว่างทางนะคะ ระหว่างที่คุณและเขาได้หันหลังกันไปนะคะ เขาคนนี้ก็ไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ คุณยังคงอยู่ในความทรงจำของเขานะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ ระลึกถึงคุณเสมอนะคะ เธอเก่งนะคะ เขารู้สึกเสียน้ำตาแล้วก็ร้องไห้เรื่องของคุณนะคะ คุณอาจจะมีผลกระทบต่อหัวใจของเขานะคะ ไพ่สุขีนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณมีความมั่นใจนะคะ ดูมีออร่านะคะ คุณมีรัศมีที่เปล่งปลั่งนะคะ มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ เขาเห็นคุณเขาก็ชื่นชมคุณนะคะ ในความมั่นใจของคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากจะเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ กระทบความรู้สึกนะคะ เขาเลยต้องข่มใจตัวเองให้ใจเย็นๆนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ลางสังหรณ์นะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ คุณและเขาอาจจะมีความรู้สึกที่สื่อถึงกันได้นะคะ เขาตอนนี้เขาเก็บซ่อนความรู้สึกของเขานะคะ ไม่ได้บอกให้คุณรู้นะคะ ปิดบังความรู้สึกของเขาเอาไว้นะคะ มาดูสำรับนี้นะคะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะต้องให้ผู้อื่นมีส่วนช่วยนะคะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ฟังเสียงสัญชาตญาณภายในใจของคุณนะคะ ขอให้คุณลองฟังเสียงสัญชาตญาณภายในหัวใจของคุณนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ